Face in your face.
ตัวรถเข้าใหม่วันนี้นะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.6 ตัว G นะครับไมล์ 90,000 นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ตัวรถเป็นสีเทานะครับ ในเล่มลงสีเทานะครับ ถ้าดูด้วยตาเปล่าก็คือสีบรอนซ์เงินนั่นเอง นะครับ เป็นรถปี 2016 นะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไมล์ 90,000 เป็นรถหน่วยงานทะเบียน 6770 สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะฮะ location แปลกๆนิดนึงนะครับ ขอขยับมาถ่ายตรงนี้ เพราะว่า ด้านขวาใช้พื้นที่ถ่ายรูปนะครับก็วันนี้นะผมมีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ นอกจาก Corolla Altis คันสีเทาน้ำทะเลคันนั้นนะครับ วันนี้ผมมีสีบรอนซ์อีกหนึ่งคัน นะครับ เป็นตัว 1.6G เหมือนกันนะครับ เป็น 1.6G เหมือนกันนะครับ ปี 2016 เช่นกันนะครับ เราเสนอขายในราคาเท่ากันเลยนะ 369,000 บาท แต่ว่ารถคันนี้จะได้ตัวเลขไมล์นะไมล์ 90,000 นะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ การันตีโครงสร้าง body ตัวถังนะครับ ทุกอย่างตลอดอายุการใช้งานนะครับ และรับประกันเครื่องเกียร์จากทอโต้ไปอีก 1 ปี นะครับ คันนี้ 369 รถปี 16 นะครับ เป็นสีเทา นะครับ ไฟหน้าเหมือนกันนะครับ เป็นไฮโดรเจนนะครับ เป็นไฮโดรเจนนะครับโคมแท้เดิมโรงงานกระจังหน้า 3 เส้น นะครับ ไฟตัดหมอกมีให้นะครับ คันนี้มีไฟตัดหมอกให้นะครับ เป็น 1.6 ตัว G นะครับ เป็นรถหน่วยงานนะ เป็นรถสำรองหน่วยงานแหละ ถ้าไมล์น้อยขนาดนี้ นะครับ ดูนะ ไฟหน้าเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ เป็นหลอดไส้นะครับ ไฟตัดหมอกมีให้แล้วนะครับ ชุดกันชนแนบสนิท นะครับ ชุดกันชนแนบสนิทนะครับ ใครกำลังมองหา Toyota Corolla Altis นะครับ นึกถึงทอโต้เลยนะครับ ยางคันนี้รัดด้วยกู๊ดเยียร์มาเลยนะครับ รัดด้วยกู๊ดเยียร์นะครับดิสเบรก4ล้อนะครับ คุ้มๆนะครับ นะ ราคาเท่ากันนะ ราคาเท่าคันเมื่อสักครู่นะครับ 369 นะ คันนี้ได้ยางปี 22 ของกู๊ดเยียร์ นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า นะครับ นะ รถสวยๆนะครับ กระจกเดิมทุกบานนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว นะครับ กระจกเดิมโตโยต้านะครับ สีสันสดใส นะครับ สีสันสดใส รถเดิมๆนะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการที่เลือกรถหน่วยงาน เพราะว่าเราต้องการการันตีโครงสร้างเลขไมล์ที่เราสามารถตรวจสอบประวัติได้ นะครับ เพื่อความสบายใจของลูกค้าที่มาซื้อรถกับเรานะครับ ลูกค้าถามแน่นอน เพราะว่าเป็นอาติสนะครับ ไมล์แท้หรือเปล่า แท็กซี่หรือเปล่านะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ นะครับ สังเกตรถหน่วยงานนะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ นะครับ ไฟฟ้าประปา ใช้อันติสรีโวลองดูนะครับ อันนี้คือรถปลด นะครับ ไมล์ 90,000 เนี่ยเป็นรถปลด เป็นรถของคือ รถหน่วยงานเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบนะ จะเป็นรถหลักกับรถสำรองนะ สังเกตจากเลขไมล์ได้เลยนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นปี 16 เนี่ยเลขไมล์ต้องไปนู่นแล้ว 170,000 180,000นะครับ แต่ทอโต้เข้ามาเป็นรถสำรองหน่วยงานนะครับ ไมล์ 90,000นะไมล์ 90,000 ด้านหลังเซ็นเซอร์ 2 จุด ไฟทับทิมมีให้ นะครับ ชุดกันชนด้านท้ายแน่สนิทนะครับ ล้อแม็กตรงรุ่น นะครับ มีรอยนิดนึงนะครับ ถ้าใครซื้อก็เก็บงานให้นะครับ คุยกันง่ายๆตรงๆนะครับ ตรงไหนแก้ไขได้แก้ไขเลยนะครับ รถสวยๆคันนี้ภายในก็เป็นสีเบจ นะครับ ภายในเป็นสีเบจนะครับ หลังคาสะอาดนะครับ นะ ใครอยากได้รถป้ายแดงมือเดียวนะครับ ประวัติเข้าสู่ตลอดนะครับ คันนี้เลยนะครับ Toyota Corolla Altis 1.6 ตัว G นะครับ ไม่พูดเยอะนะ รถเดิมการันตีอยู่แล้ว นะครับ ดูเม็ดองเม็ดอาร์คสีนอกในเดิมหมดนะครับ ไม่มีเกล็ดไม่มีเคลม นะครับ นี่ไม่มีชนแน่นอนนะครับ เหมือนที่เคยแจ้งนะ สีมันจะมี2แถบนะ ต้องดูดีๆนะครับนี่คันนี้รถสวยเดิมนะครับ ประหยัดสุดๆ ราคา 369,000 บาท ฟรีดาวน์นะผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าใครค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะ ค่าเดินทางเกิน 5,000 นะผมบอกเลยว่าซื้อรถคุ้มกว่า นะครับ แล้วตัว 1.6G เนี่ยประหยัดน้ำมันนะครับ มาพร้อมเกียร์ระบบ CVT 7 สปีด นะครับ และห้องโดยสารกว้างนะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดได้สบาย นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะกุญแจเป็นดอกพับนะครับ มี 2 ดอกนะเลขไมล์90,000นะครับ เลขไมล์90,000เนี่ย ผมสตาร์ทให้เครื่องให้ฟังเลยนะ นิ่งกริบ นะ นิ่งกริบเลย ไมล์91,600นะครับ หน้าจอวิทยุเป็นตัว CD นะ แต่ส่วนใหญ่คนสมัยใหม่ก็ต่อแต่บลูทูธ นะครับ หรือว่าจะเสียบสายโทรศัพท์ นะ หรือว่าจะฟัง FM ได้หมด แอร์เป็น manual นะครับ มีไฟตัดหมอกนะ ติดเพิ่มมีไฟตัดหมอกอยู่ตรงกลางนะ power outlet นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ตัวใหม่นะ CVT 7 speed นะครับ อัตราต่อเกียร์ไม่มีนะ เร่งแซงสบายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันประหยัดน้ำมัน นะ มันประหยัดน้ำมัน เพราะว่า Toyota Altis เนี่ย แน่นอนอยู่แล้วนะครับ 14 15 16 โลลิตร ได้สบายๆนะ Altis มันจะมีเครื่องยนต์ 2 แบบนะมีเครื่องยนต์ 1.6 และ 1.8 นะครับ 1.8 ก็จะมี 1.8e 1.8G แล้วก็ 1.8 ES Sport นะจะเป็นเครื่องยนต์ 1.8 ถ้าเป็น 1.6 จะมีแค่ตัว G นะครับ ถ้าเป็นตัว J จะเป็นแท็กซี่ที่เป็นเกียร์ธรรมดา เนี่ย อันนี้คือง่ายๆเลยสังเกตนะครับ โครงสร้างด้านในนะครับ หัวโช้คนะครับ ไม่มีขยับ นะครับน็อตตัวในเดิม นะครับ โครงสร้างเดิมนะ เราการันตีตลอดอายุการใช้งาน นะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้แน่นอนนะครับ ไม่มีย้อมแมวไม่มีแท็กซี่นะ คนซื้ออันติสต้อง กังวลว่าแท็กซี่เดิมหรือเปล่า นู่นนี่นั่นหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าไม่มี นะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะ เลขไมล์91,000นะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ ที่นี่เลยทอโต้นะครับ 062-640-7776 นะครับ เป็นเบอร์ติดต่อส่วนตัว นะครับนะฝากระโปรงเดิมหมดนะครับ สติกเกอร์มอก นะครับ นะ คือตอนนี้เรามีรถค่อนข้างหลายประเภทนะ แล้วก็มี Corolla Cross เข้ามาอีกหนึ่งคัน นะครับ มี Toyota Corolla Cross นะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจคันนั้นนะ Cross เป็นตัวท็อปนะครับ เป็น Premium Safety นะครับ เดี๋ยวผมนำมารีวิวให้ชมนะครับ ว่าจะน่าใช้ขนาดไหนและราคาสุดประหยัดมาก นะครับนะยังไงฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Toyota Altis 1.6 ตัว G นะครับ ปี 2016 ราคา 369,000 บาทนะครับ รถหน่วยงานนะครับปลดประจำการประวัติศูนย์ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน 6,000 นะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะตามเบอร์ที่ผมขึ้นโชว์ไว้ 062-640-7776 ครับ ขอบคุณครับ